เรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงณัฐยาพรแก้วพัชรพิสุทธิ์
และดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงฐานิกาเผยสิริค่ะ
สำหรับวันนี้วันฝึกวันสุดท้ายของนักศึกษาวิชาทหาร วันที่ 12 ตุลาคม 2566 ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนปัว
รบพร้อมเพลีชีวัน เคียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือดไทยยอมพลีทุกคน เราพร้อมผจญผู้รุกราน ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์ เกียรติประวัติเลือดไทยห้าวหาญ ชื่อไทยอยู่คู่ฟ้าชั่วกาล เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน เรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจ สามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกันรักษาดินแดน เราหวงแหนแผ่นดินไทย เรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ฟ้าชั่วกาล เรานักศึกษาวิชาทหาร
ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นการสวนสนามพิธีปิด ภาคปกติแบบ 3 ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนปัว ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ
และอย่าลืมติดตามพวกเราต่อได้ที่ช่องทาง Facebook และ YouTube อย่าลืมไปกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ